ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 3 มีนาคม 2566 นะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยนะจ๊ะเนาะ มักไปต่างประเทศเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาด คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์รับแนวทางเลขฮานอยลาวไทย เข้าฟรีเด้อจ้าเด้อ แบ่งปันฟรีๆเด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยแบ่งปันฟรีๆเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจเด้อจ้าเด้อเข้าไปในกลุ่มได้เลย ทักไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะ 0926325513 เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้าไปแล้วแอดมินบ่อนุญาตให้เชิญเพื่อนเข้าไปเด้อจ้าเด้อถ้า จะเข้าไป ให้เมมเบอร์ เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์แอดมินหนูน้อยเท่านั้นนะคะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าไปใน6ชุดเด่นเด้อจ้าเด้อเข้าไปใน6ชุดเด่นรอบพิเศษนะคะเข้ารอบแรกเนาะจ้าเนาะปกติและ VIP บ่มาเด้อจ้าเด้อ เข้าไป1551ใน6ชุดเด่นนะคะ วิ่ง3กับ4 4บ่มาเนาะจ้ะเนาะ4มาได้แค่วิ่งเด้อจ้ะเด้อ มา เด่น3เนาะจ้ะเนาะ9333แต่ว่าเลขในตารางบ่มีคู่จับเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลเมื่อวานดีใจนำเด้อจ้ะเด้อเลขเข้ารอบแรกเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้มาคู่เดียวทุกคลิปแอดมินจะย้ำเสมอเด้อจ้ะเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นฮานอยรวม3รอบเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ VIP ย้ำได้แล้วหยุดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่3มีนาคม 2566 เลขในตารางนะคะ 8 9 4 5 0 6 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 8 และ 9 นะคะ แอดมินหนูหน่อยจะให้ที่ วิ่ง 9 รูด 9 เด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมเลขในตารางยังบ่หลุดเด้อจ้าเด้อ เด่นวิ่งรูด ยังมาอยู่เนาะจ้าเนาะ เด่นวิ่งรูดยังมาอยู่เด้อจ้าเด้อ สำหรับ6ชุดเด่นนั้น แอดมินเจาะเข่าแน่หลุดแน่เด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่น 95 94 90 85 56 และ 46 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ